รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยาก <Hi. S 1> ถ้าเม่ดะเกียร์ก็ยินดีท้่จะไปส่งเกินตามมาเลยไม่ต้องจาเป็นงองยำงน,น้า